ความสามารถเขตแดนและอาวุธเทพของถังซาน เขตแดนหญ้าเงินครามได้จากการปลุกพลังรอบสองของถังซาน เวลาใช้จะมีแสงสีฟ้าออกมา คนที่อยู่ใกล้เขตแดนจะรู้สึกมีชีวิตชีวา จุดเด่นคือการฟื้นฟู ทักษะที่หนึ่งภายใต้เขตแดนของถังซานสามารถอำพรางพลังวิญญาณให้กลมกลืนกับหญ้าเงินครามทั้งหมด การฟื้นฟูดูดพลังวิญญาณดีขึ้นภายในเขตแดน ทุกที่ที่มีหญ้าเงินครามก็เหมือนมีตาถังซานอยู่ สามารถตรวจสอบได้ทุกอย่างภายในเขตแดน ลดความสามารถของศัตรูและเพิ่มความสามารถของตัวเอง ทักษะที่สอง การใช้ความสามารถควบคุมหญ้าเงินครามทั้งหมด เขตแดนกว้างขึ้น และสามารถใช้พันธนาการกับหญ้าเงินครามในเขตแดนได้ ทักษะที่สาม หลังจากที่ได้วงแหวนที่เจ็ด จะดูดพลังชีวิตและพลังวิญญาณของคู่ต่อสู้ออกมา โดยใช้ร่วมกับกระดูกขาแมงมุมได้ เป็นด้ายสีทองกลืนกิน คือดูดได้ระยะไกลมากขึ้น ทักษะที่สี่ สามารถดึงพลังชีวิตของหญ้าเงินครามในเขตแดนมาเป็นพลังวิญญาณ พลังชีวิต หรือพลังจิต มาเพิ่มให้ตัวเอง เขตแดนเทพสังหาร ได้จากถนนเมืองสังหาร เวลาใช้จะเป็นแสงสีขาว จุดเด่นคือพลังการสังหาร ทักษะที่หนึ่ง ความสามารถในการลดพลังการต่อสู้ของศัตรู และเพิ่มความสามารถในการต่อสู้ของตัวเอง ทั้งด้านโจมตี ความว่องไว ศัตรูที่มีพลังวิญญาณต่ำกว่า อาจมีผลกระทบต่อจิต ทักษะที่สอง เป็นการพัฒนาของเขตแดนที่ควบคุมให้ไอสังหารกระจายขอบเขต หรือมุ่งไปที่เป้าหมายอย่างเดียว ความเร็วเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทักษะที่สาม การพัฒนาอีกขั้นของเขตแดน พลังสีขาวในเขตแดนจะเริ่มหมุนด้วยความเร็วสูง รวมตัวกันเป็นใบมีดแหลม และมีเสียงเหมือนนกหวีดออกมา ในนิยายบอกว่าขนาดแสงเทพสมุทรยังสามารถถูกตัดได้จากทักษะนี้ ทักษะที่สี่ เวลาใช้จะมีพลังของเทพอสุราชั่วคราว สามารถให้เทพอสุรามาปรากฏเป็นภาพด้านหลังเวลาใช้ หรือไม่ให้ปรากฏก็ได้ ตอนที่ใช้กำลังภายในจะเพิ่มขึ้นเยอะมาก เขตแดนเทพสมุทรได้หลังถังซานผ่านบททดสอบทั้งหมดของเทพสมุทรและรับมรดกมาแล้ว เวลาใช้จะมีหมอกสีน้ำเงินปกคลุมในบริเวณนั้น มีทักษะหนึ่งอย่างคือจะเรียกคลื่นทะเลขึ้นมาได้ เขตแดนเทพอสุรา ความสามารถในการสังหารที่แข็งแกร่งแม้แต่ระดับเทพด้วยกันไม่อาจต้านทาน ทักษะอาวุธเทพ ตรีศูลเทพสมุทร น้ำหนัก หนึ่งแสนแปดพัน จิน มี สิบสาม ทักษะ ทักษะที่หนึ่ง เป็นการโจมตีและป้องกันร่วมกัน ความสามารถในการยับยั้งเพียงอย่างเดียวของตรีศูลและความสามารถในการยับยั้งที่แข็งแกร่งที่สุด หากเป้าหมายถูกโจมตี ไม่ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เป็นเวลา แปด วินาที ทักษะที่สอง ความสามารถในการโจมตีแบบกลุ่ม สร้างเมฆสีทองปกคลุมคู่ต่อสู้ แล้วจะถูกกระตุ้นด้วยการระเบิด ทำให้คู่ต่อสู้บาดเจ็บ ทักษะที่สาม ยิงลำแสงสีทองลวงตาโจมตีคู่ต่อสู้ เป็นพลังมากกว่า ห้า เท่าของความสามารถวิญญาณ ทักษะที่ห้า การป้องกัน ทักษะที่สิบ การโจมตีเพียงครั้งเดียวด้วยวงล้อแสงสีฟ้าขนาดใหญ่ ภายในมีใบมีด ดาบเทพอสุรา ถังซานไม่ได้สืบทอดโดยตรง แต่ดาบเทพอสุราถูกเสียวอู่ดูดซับเข้าไป เทพอสุราให้เสียวอู่เป็นฝักดาบ แต่ผู้ใช้ความสามารถคือถังซานมีพลังทำลายสูงสุด ทักษะที่หนึ่ง เป็นไฟสีแดงทั้งหมดหกดวง เบ่งบานเหมือนดอกไม้ที่บานสะพรั่ง และร่างกายของฝ่ายตรงข้ามจะถูกไฟสีแดงปกคลุมทันที และแสงสีแดงจะบุกเข้าสู่ร่างกายของฝ่ายตรงข้าม ทักษะที่สอง ร่างกายเปลี่ยนเป็นแสงสีแดงเลือด และผสานกับแสงสีแดงบนฟ้า หลังจากนั้นกลายเป็นดาบฟันลงมาจากท้องฟ้า ราวกับมันสามารถตัดผ่านสวรรค์และโลกได้